ครับ สวัสดีครับ วันนี้พามาทำเมนูง่ายๆ แล้วกั๋นครับ เห็ดหูหนูผัดไข่ครับ เมนูภัตตาคาร เมนูนี้ผมไปกิ๋นตี้ภัตตาคารตี้เชียงใหม่นะครับ ติดใจ๋เลยกลับมาทำตี้บ้าน วัตถุดิบก็มีเห็ดหูหนูนะครับ ไข่ไก่ กระเทียม หอมแดง พริกขี้หนูหรือพริกชี้ฟ้านะครับ ก่อนอื่นก็ตั้งหม้อน้ำมันนะครับ ใส่พริกหอมกระเทียมลงไปผัดให้สุกเกือบสุกแล้วครับ เสร็จแล้วก็ใส่ไข่ไก่ลงไปครับ ผมใช้ไข่ไก่อยู่สี่ฟองนะครับ ผัดไปสักครู่นะครับ ไข่เกือบสุกแล้วก็ตามด้วยเห็ดหูหนูนะครับ ใส่ลงไปครับ สำหรับใผที่ชอบต้นหอมนะครับ ใส่ลงไปได้เลยครับ พอดีผมใส่หอมแดงลงไปแล้ว คนไปคนมาสักครู่ครับ เสร็จแล้วเราจะมาปรุงรสชาติกั๋น ด้วยซีอิ๊วขาวนะครับ ซอสหอยนางรม น้ำตาลทราย ผงปรุงรสนะครับ ชอบความนัวก็ใส่ผงคอแห้งกาถ้วยแดงลงไปได้เลยนะครับ ตามความชอบ ผัดไปจ๋นไข่มีลักษณะแห้งนะครับ เสร็จแล้วเรามาโรยหน้าด้วยพริกไทยป่นครับ ตักใส่จานครับ เมนูนี้เป๋นเมนูง่ายๆ ครับ ลองไปทำตามดูครับ รับรองครับ เหมาะขนาดครับ เห็ดหูหนูผัดไข่